สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทย by ครูอ้อย เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การเขียนตามจินตนาการหรือการเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ ไปดูกันเลย จินตนาการก็คือความคิดที่เชื่อมโยงประสบการณ์และความจริงในชีวิตจากอดีตไปสู่อนาคตนะคะ หรือเชื่อมโยงจากเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน โดยผูกเป็นเรื่องราวขึ้นมาจากความคิดของนักเรียนเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพ เป็นการใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการของแต่ละคนนะคะ โดยดูรายละเอียดต่างๆจากภาพเป็นพื้นฐานในจินในจินตนาการนะคะ เขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจหรือให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่านนะคะ การเขียนเล่าเรื่องจากภาพต้องเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆจากภาพให้มีความเกี่ยวเนื่องและก็สัมพันธ์กันนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการเขียนเล่าเรื่องจากภาพหลักการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องดูภาพพิจารณาภาพให้ละเอียดนะคะ ดูรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ แล้วข้อที่สองก็คือ จินตนาการผูกเรื่องราวย้อนไปในอดีตนะคะ แล้วคิดไปในอนาคตหรือเชื่อมโยงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งให้เป็นปัจจุบันนะคะ ข้อที่สามก็คือสร้างความคิดคำนึงโดยใช้ความเป็นจริงหรือเหตุการณ์ที่สมจริงเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วข้อที่สี่ก็คือลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ในการเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะ ให้นักเรียนเขียนเล่าความให้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ข้อที่หกก็คือตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจ แล้วสุดท้ายนะคะนักเรียนต้องเขียนลายมือให้อ่านง่าย จบประโยค นักเรียนต้องเว้นวรรคให้ชัดเจนนะคะ ทีนี้กิจกรรมท้ายบทเรียน คุณครูมีภาพให้นักเรียนอยู่สองภาพนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพที่กำหนดให้ความยาวประมาณห้าบรรทัดนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องด้วย นักเรียนดูภาพดีๆนะคะ ว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นจากภาพ นักเรียนเห็นอะไรบ้าง พอนักเรียนเห็นภาพแล้ว นักเรียนก็เขียนเล่าเรื่องจากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ อา อาจจะตั้งชื่อตัวละครก็ได้นะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นมีเด็กกี่คนตั้งชื่อเด็กตั้งชื่อ สิ่งที่นักเรียนเห็นได้นะคะ ทีนี้ภาพที่สอง ภาพที่สอง นักเรียนเห็นภาพอะไรคะเห็นภาพ พ่อใช่ไหมคะอยู่กับเด็กผู้หญิงสองคนแล้วก็พระกำลังเดิน จะบิณฑบาตใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนเห็นภาพแล้วให้นักเรียนเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะนักเรียนต้องใช้ภาพเป็นหลักในการเขียนเล่าเรื่องนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ ความยาว ประมาณห้าบรรทัดแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งครูตามกำหนดนะคะ ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ